โอ้โห แบบ เฮ้ย เพิ่งตื่นตะกี้คือแบบ โห30,000แล้วเหรอวะ <laughs> ก็คือแบบตื่นปุ๊บ มากดอัดเลยนะก็คือ ประมาณนี้แหละนะครับผมก็สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผม โอเคก็เรา มาดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไง ก็30,000แล้วสักทีนะครับผม ตอนแรกเนี่ยมันก็ อยู่บริเวณแถวๆนี้มานะคือเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มาอัปเดตนะครับผมเพราะว่าผมไป ตรวจสุขภาพมานิดหน่อยนะครับผมก็ไปตรวจเลือดมา ก็ประมาณว่าแบบ <laughs> เลือดหนืดนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไปกินน้ำเพิ่มนะฮะกินน้ำเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็มีของสะสมนู่นนี่นั่นนะโอเคเมื่อวานก็ มันบีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไปใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้ก็เริ่มที่จะเบรกขึ้นไปนั่นเองก็คือเมื่อคืนเองเนี่ยก็ โอ้โห เบรกขึ้นไป29ครับผม29ขึ้นมาปุ๊บตอนนี้ประมาณ 30,000 แล้ว ถ้าถามว่าทั้งสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เข้ามาอยู่โซนแถวๆนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราปรับ ช่วงที่เราจะต้อง ดูกันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ time frame week แล้วนะครับผม time frame week เนี่ยจะต้องมาดูตรงจุด ที่มันเป็น ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยว เรามาวาดสี่เหลี่ยมกันก่อนนะครับผมสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่บริเวณ แถวเอาเป็นประมาณแถวนี้แล้วกันนะครับผมแถวนี้ โอเค ก็จะอยู่จุดที่ตรงนี้นะครับผมก็ตอนเนี้ย มา เข้าโซนของ บริเวณ time frame week แล้วนะครับผมก็คือช่วงประมาณสัก315นะครับผมถึง 30,000 เนี่ยถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นมาแล้วมา sideway แถวๆนี้ได้นะครับผมก็จะทำให้ไอ้ราคาเนี่ย ทะยานฟ้าแน่นอนนะครับผมณเวลานี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นะครับผม ราคาของ Bitcoin เนี่ย มันทำสถานเรียบร้อยนะครับผมในบริเวณแถวๆนี้ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นฐานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราดูไวคอประกอบเนี่ยอันนี้จะเป็นเฟสสุดท้ายนะครับผมที่จะ รันขึ้นไปข้างบนนะเราก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นบูรันโดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมเนี่ยก็ถ้ามันยืนอยู่แถวๆนี้ได้มีการเบรกขึ้นไปโอเคก็ไปเจอกันแถวๆประมาณสัก เท่าไหร่ดี ประมาณสัก 50,000 58,000 อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่า 58,000 เนี่ย ไม่ผ่านนะครับผม มันก็จะอันเนี่ยเป็นประมาณว่าจบ cycle wave 5เรียบร้อยนะครับผมนะก็ระวังไว้ด้วยนะผมแถว 58,000 แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิน 58,000 เนี่ยเนี่ยก็จะเป็น 5 extend นะครับผมก็ขึ้นไปถึงแสนดอลได้เลยมั้ง <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Bitcoin อ่ะต่อมานะผมก็ DXY เดี๋ยวมันก็จะเริ่มเปิดตลาดใช่ไหมเปิดตลาดเนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงลงไปนะครับผมนะดูท่าทางทรงๆแล้วนะครับผมส่วนเรื่องของทองเนี่ยก็ยังติดแนวต้านอยู่นะครับผมอ่ะโอเคต่อมาเป็นลูกรักของเรานะครับผมกาล่านี่ก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม เริ่มขึ้นมา เป็นเอาคอยที่เดี๋ยวก็จะ ตามๆกันมานะครับผมสำหรับ Bitcoin นะ Flux เองก็เช่นกันนะครับผม Flux นี่ก็เริ่มเข้ามาสู่เส้นนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันทะลุเส้นตรงนี้ผ่านไปเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ก็ เรียบร้อยรวยกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ตอนนี้เอาคอยเนี่ยมันกำลังที่จะเริ่ม วิ่งขึ้นไปนะครับผมตาม Bitcoin ถ้าเกิดว่า ฝั่งของ เอาคอยเนี่ย มันจะตามทีหลังนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรอให้ Bitcoin เนี่ยมัน ทรงพักก่อนแล้วก็เอาคอยเนี่ยมันจะพุ่งตามนั่นเองนะครับผมก็รออีกแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคก็ มาอัปเดตสั้นๆในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยอัปเดต รัวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับผมในกลุ่ม LINE นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมวันนี้สั้นนิดนึงนะครับผมก็ ครับมีอะไรอยู่ในคออยู่